บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ว้าว เมื่อเห็นความพ่ายแพ้ของอิจิโร่ วาตานาเบะทุกคนในที่เกิดเหตุก็ตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าอิจิโร่ วาตานาเบะจะพ่ายแพ้และเขาก็พ่ายแพ้อย่างยับเยิน กองลิ่งชานตื่นเต้นมากจนเกือบจะกระโดดขึ้น พี่เขยหล่อมาก เจ๋งเจ๋งเจ๋งอาจารย์เจียงเจ๋งมาก หลังจากยืนยันว่าวาตานาเบะอิจิโร่พ่ายแพ้ย่อยยับทุกคนที่ฟื้นตัวรู้สึกตื่นเต้นมากจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม แอล ยู เบนเว่ยสุดยอดมาก แอล ยู เบนเว่ยสุดยอด ชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกนอย่างตื่นเต้น หลังจากนั้นผู้คนหลายพันคนในที่เกิดเหตุต่างก็จ้องมองมาที่เขา บุคคลนั้นกลับมามีสติสัมปชัญญะและเกาหัวอย่างเขินอาย ขออภัยฉันดูการถ่ายทอดสดมากเกินไปและไปผิดฉาก อาจารย์เจียงสุดยอดมาก อาจารย์เจียงสุดยอดมาก อาจารย์เจียงสุดยอดอาจารย์เจียงเจ๋งมากเมื่อมองไปที่ Jiang Feng โดยเอามือไพโล่หลังบนสังเวียนแล้วคนนับพันก็โห่ร้องพร้อมเพรียงกัน เมื่อได้ยินเสียงตะโกนจากทุกคนในกลุ่มผู้ชม ปากของ Jiang Feng กระตุกแต่เขาพูดไม่ออกได้โปรดทุกคนพวกคุณส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ และฉากที่พูดแบบนี้ก็สะดุดตาจริงๆปรมาจารย์เจียงเป็นมนุษย์สวรรค์อย่างแท้จริง แอล ยู เจียซุนเชื่อมั่นอย่างสมบูรณ์โดย Jiang Feng เขารู้ว่าศิลปะการต่อสู้ของ Jiang Feng นั้นเหนือกว่าเขาแต่เขาไม่คาดคิดว่าพลังการต่อสู้ของ Jiang Feng จะถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ นักดาบหนุ่มหมายเลขหนึ่งในตงอิงอ่อนแอมากต่อหน้า Jiang Feng ซึ่งน่าทึ่งมาก เดิมทีเขาคิดว่ามันคงจะดีสำหรับ Jiang Feng ในการเสมอกับอิจิโร่วาตานาเบะแต่ใครจะคิดว่า Jiang Feng จะเอาชนะอิจิโร่วาตานาเบะในไม่กี่วินาทีด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว แม้ในขณะที่ Jiang Feng เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนเขาไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยตาเปล่า แล้วเกิดอะไรขึ้น วาตานาเบะอิจิโร่เช็ดเลือดที่มุมปากแล้วทรุดตัวลงในตอนนี้หลังจากถูก Jiang Feng ทำให้อับอายซ้ำแล้วซ้ำเล่า อิจิโร่วาตานาเบะก็โกรธจัดและยิงด้วยความโกรธ ขณะที่เขากำลังเข้าใกล้ Jiang Feng ร่างของ Jiang Feng ดูเหมือนจะกลายเป็นสายฟ้าแลบเร็วมากจนเขาไม่มีโอกาสแม้แต่น้อยที่จะตอบสนอง ด้วยความพร่ามัวต่อหน้าต่อตาของเขา เขาถูกยกขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้น Jiang Feng เตะอย่างแรงและล้มลงกับพื้นดังโครม วาตานาเบะคุง ใครคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าแล้วตะโกนวาตานาเบะคุง นักรบตงอิงกลุ่มหนึ่งก้าวไปข้างหน้าและตะโกน วาตานาเบะ อิจิโร่รู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขากำลังจะแตกสลายในขณะนี้ มีมี่ ทันทีหลังจากนั้นวาตานาเบะ อิจิโร่ก็ตระหนักว่าเสื้อบนหน้าอกของเขาเปียกโชกไปด้วยเลือดแล้ว อะแฮม วาตานาเบะ อิจิโร่กระแอมเป็นเลือดอีกครั้ง ร่างกายของเขาปวกเปียกและไร้เรี่ยวแรงจนพูดไม่ออก เมื่อเห็นสถานการณ์ที่น่าเศร้าของอิจิโร่วาตานาเบะซามูไรดงยี่อิงก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบธรรม บาจิยาลู รีเวนคุณต้องล้างแค้นให้กับวาตานาเบะคุง ใช่คุณต้องล้างแค้นให้วาตานาเบะคุงหมูโง่ฉันต้องการท้าทายคุณ ฉันต้องการท้าทายคุณเช่นกันทันใดนั้นนักรบตงอิงสองคนกระโดดออกมาและชี้ไปที่ Jiang Feng ด้วยดาบซามูไรของพวกเขา พี่เจียงอย่าพลีพลามคนกลุ่มนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆของญี่ปุ่น หลู่เจียนซุนเตือน Jiang Feng พยักหน้าเขารู้ว่าจะไม่มีไก่อ่อนแอที่สามารถติดตามอิจิโร่วาตานาเบะได้ เมื่อเห็น Jiang Feng ที่ลังเลนักรบดงยี่อิงก็พูดอย่างยั่วยุ อะไรนะทำไมคุณยังลังเลอยู่ละคนป่วยคุณไม่กล้ารับคำท้าของฉันเหรอ ไม่กล้ารับคำท้างั้นเหรอมันไร้สาระ Jiang Feng ยิ้มอย่างเหยียดหยามนักรบตงอิงยังคงยั่วยุ ในเมื่อเจ้ากล้ารับคำท้าของข้า มาต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีกันเถอะ สู้กับเจ้า ไม่ไม่ไม่ข้าคิดว่าเจ้าเข้าใจผิด Jiang Feng ส่ายหัว ชายคนนั้นขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจและพูดว่า คุณหมายถึงอะไร ฉันไม่ได้หมายถึงอะไรคุณคุณคุณและคุณทั้งหมดต้องการที่จะท้าทายฉัน ถ้าเป็นเช่นนั้นเรามาไปด้วยกัน Jiang Feng ชี้ไปที่กลุ่มคนนักรบดงยี่อิงกล่าวอย่างเฉยเมยอะไร หนึ่ง ด้วยกัน ซามูไรชั้นนำของญี่ปุ่นมากกว่าหนึ่งโหลรวมกัน นี่มันบ้าเกินไปแล้วใช่ไหม บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แอล ยู เจียซุนพูดอีกครั้ง ท่านอาจารย์เจียงต้องไม่พลังการต่อสู้รวมกันของนักรบดงยี่อิงกลุ่มนี้จะต้องน่ากลัวกว่าอิจิโร่วาตานาเบะ ไม่มีปัญหา หนึ่งกระบวนท่าต่อคนก็เพียงพอแล้ว Jiang Feng พูดอีกครั้ง ถนนบากายะ นักรบญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังจะระเบิด อับอาย ช่างน่าเสียดาย ถูกต้องพลังการต่อสู้ที่รวมกันของพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าของอิจิโร่วาตานาเบะ Jiang Feng ประเมินพวกเขาต่ำเกินไปซึ่งทำให้พวกเขาโกรธมาก Jiang Feng ไม่สนใจที่จะสนใจกลุ่มนักรบโดงี้อิงเขาชี้ไปที่เจียง ดีในฝูงชนอีกครั้งเมื่อกี้คุณชายชราหันศอกออกด้านนอกใช่ไหมดีดีมากดีมากเจ้าไปกับพวกเขา เจียงตี้ชี้หน้าหน้ามืดลงและเขาเกือบจะเป็นลมเพราะความโกรธ เขามาจากที่ราบภาคกลางและเขาไปกับกลุ่มนักรบญี่ปุ่นหมายความว่าอย่างไร ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนทรยศหยุดหมึกมาทำกันเถอะ Jiang Feng พูดอย่างเย่อหยิ่งโดยไม่โกรธ ข้านักรบตงอิงโจมตี Jiang Feng อย่างดุเดือดข้านักรบดงยี่อิงมากกว่าหนึ่งโหลไม่ลังเลอีกต่อไปพวกเขากำดาบซามูไรของพวกเขาและพุ่งไปหา Jiang Feng เพื่อสังหาร อาจารย์เจียงระวังหัวใจของทุกคนแขวนคออีกครั้งไปลงนรกหัวหน้านักรบตงอิงรังแกเขาทันทีก่อนที่บุคคลนี้จะสัมผัสมุมเสื้อผ้าของ Jiang Feng Jiang Feng ได้เคลื่อนไหวอย่างกล้าหาญวิงชุน ด้วยเสียงโครมครามนักรบดงยี่อิงถูก Jiang Feng กระแทกกับพื้นดื่ม อีกคนตะโกนอย่างดุเดือดบากัวจาง Jiang Feng เคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการฟาดด้วยฝ่ามือร่างของคนคนนั้นถอยหนีอย่างรวดเร็ว และในที่สุดก็ได้รับบาดเจ็บภายในและนั่งลงกับพื้นมวยเส้าหลินพลิกขา ใบหน้าของ Jiang Feng สงบนิ่งและเขาใช้เทคนิคเฉพาะของจีนหลายครั้ง หนึ่ง สอง ห้า สิบ ในชั่วพริบตานักรบตงผูกกลุ่มหนึ่งล้มลงกับพื้นและแสยะยิ้มด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส อาจารย์เจียงสุดยอดมากทุกคนตกตะลึงอีกครั้งปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้หลายคนไม่เก่งโดยธรรมชาติพวกเขาสามารถบอกได้ว่า Jiang Feng ได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้จีนที่หลากหลายและฝึกฝนจนประสบความสำเร็จอย่างมาก ศิลปะการต่อสู้ของจีนมีมากมายและลึกซึ้งมีประวัติอันยาวนาน Jiang Feng เติบโตขึ้นมาในลองเมนเมื่อเขายังเป็นเด็กเขาฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของจีนเขาไม่กล้าพูดว่าศิลปะการต่อสู้ของจีนทั้งหมดอยู่ในระดับสูงสุดแต่อย่างน้อย Jiang Feng ก็กล้าพูดว่าเขาเข้าใจบ้างเล็กน้อย Jiang Feng เอาชนะกลุ่มนักรบญี่ปุ่นได้เอามือไพโล่หลังและจ้องมองด้วยความดูถูกเหยียดหยาม พวกขยะญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งกล้าดีอย่างไรที่ดูถูกศิลปะการต่อสู้จีนของฉัน ให้ฉันบอกคุณว่าศิลปะการต่อสู้จีนของฉันมีความหลากหลายเพียงแค่นำออกมาและบดเด็กขยี้สิ่งที่เรียกว่าบูชิโดของคุณให้ตาย จดจำในหนึ่งวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่าน นวนิยายที่ยอดเยี่ยม ให้ตายเถอะ หลังจาก Jiang Feng ถูกเหยียดหยาม นักรบญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งก็กำหมัดแน่นด้วยความเกลียดชัง พวกเขาตระหนักดีถึงความแข็งแกร่งของ Jiang Feng และพวกเขาชื่นชมพลังของศิลปะการต่อสู้ของจีนอย่างเต็มที่ แพ้พวกเขาแพ้โดยสิ้นเชิงอิจิโร่วาตานาเบะไอเป็นเลือดด้วยความโกรธ เขารู้ว่าคราวนี้เขาและคนอื่นๆได้เตะแผ่นเหล็กจนหมด วันนี้ฉันแค่ให้บทเรียนเล็กๆแก่คุณและฉันจะให้ฉันเห็นคุณหมูโง่สร้างปัญหาทุกที่ ฉันเจียงทุบตีฉันทันทีที่ฉันเห็นคุณออกไป Jiang Feng มองไปที่กลุ่มของดงยี่อิงนักรบด้วยสายตารังเกียจ ถูกต้องถ้าเจ้ากล้าสร้างปัญหาอีกครั้ง ตีครั้งเดียวออกไป ปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้กลุ่มหนึ่งตะโกน ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวขณะที่พวกเขามองไปที่ Jiang Feng มีเพียงผู้นำรุ่นเยาว์เท่านั้นที่สามารถถือธงของศิลปะการต่อสู้ของจีนได้ ผู้นำรุ่นเยาว์เท่านั้นที่เป็นนักวิชาการระดับชาติที่หาตัวจับยาก บทที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วาตานาเบะคุง กลุ่มนักรบตงอิงทั้งหมดดูซีโดเซียวภายใต้ออร่าขนาดใหญ่ของ Jiang Feng อิจิโร่วาตานาเบะกลั้นความบอบช้ำในร่างกายของเขา และจ้องมอง Jiang Feng ด้วยดวงตาที่น้ำตาไหล คุณ อย่านิ่งนอนใจฉันให้เวลาคุณสามวินาทีในการคุกเข่าเพื่อขอโทษฉัน และสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งในสิ่งที่คุณพูด มิฉะนั้นฉันสัญญาว่าจะทำให้คุณเสียใจที่มายังโลกนี้ คุกเข่า คุกเข่าขอโทษ มิฉะนั้น Jiang Feng จะเสียใจที่มายังโลกนี้หรือไม่ คนกลุ่มหนึ่งมองดูอิจิโร่วาตานาเบะด้วยความไม่เชื่อพวกเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าแม่ทัพที่พ่ายแพ้อย่างอิจิโร่วาตานาเบะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรจึงจะอวดต่อหน้า Jiang Feng ได้ คุณไม่มีไข้ใช่ไหม กงหลิงซานพูดด้วยความโกรธ แอลยูเจียซุนเย้ยหยันและพูดว่าถ้าคุณแพ้คุณก็แพ้อิจิโร่วาตานาเบะคุณคิดว่าคุณอยู่ยงคงกระพันไหม ให้ฉันบอกคุณว่าเซ็นทรัลเพลนของเรามีมาสเตอร์ Jiang Feng เจียงต่อหน้ามาสเตอร์เจียงคุณทุกคนเหมือนไก่และ สุนัขที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีเพียงครั้งเดียว หากคุณมีเหตุผลกลับไปหาตงอิงโดยเร็วและอย่าทำให้ตัวเองอับอายที่นี่ ถูกต้องกลับไปหาตงอิงและเป็นมนุษย์มิฉะนั้นคุณจะรู้ผลที่ตามมา ผู้คนหลายพันคนมองดูวาตานาเบะอิจิโร่และคนอื่นๆด้วยสีหน้าเหยียดหยามอย่างยิ่งราวกับว่าวาตานาเบะอิจิโร่และคนอื่นๆจะไม่มีวันจากไปหากพวกเขาไม่จากไป โอ้เจ้าคิดว่าพวกเราเป็นคนเดียวที่มาที่ราบภาคกลางครั้งนี้จริงหรือ บอกเจ้าหมูโง่ว่าอาจารย์ของข้าจะไปกับเจ้าเป็นการส่วนตัวเมื่อเจ้าไปที่ดินแดนจีนครั้งนี้ถ้าเจ้ากล้าทำลายล้างบูชิโดของญี่ปุ่น พวกเจ้าทุกคนกำลังรอความตายอยู่ดวงตาของวาตานาเบะอิจิโร่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมามันก็เหมือนกับเสียงฟ้าร้องและผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้จำนวนนับไม่ถ้วนในที่ราบภาคกลางต่างก็ตกตะลึง อะไรนะมิยาโมโตะดาซังก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอทำไมเราถึงไม่เคยได้ข่าวมาก่อนเลยใช่มิยาโมโตะดาซังไม่ได้ไปต่างประเทศมาหลายปีแล้วเขามาปรากฏตัวในที่ราบภาคกลางได้อย่างไร ยิงเหรอถ้ามิยาโมโตะดาโซอยู่ในที่ราบภาคกลางก็จะเกิดปัญหาใหญ่ในภายหลังถ้ามิยาโมโตะดาโซเปิดการโจมตีมันจะไม่น้อยไปกว่าหายนะของโลกศิลปะการต่อสู้ที่ราบภาคกลาง อัญญประกาศคู่หน้าซีดราวกับว่าทั้งสี่คนตัวละครของมิยาโมโตะไดโซเป็นตำนานที่อยู่ยงคงกระพันมิยาโมโตะไดโซ คนนี้คือใคร เจียงเฟิงขมวดคิ้ว กองลิ่งชานพูดด้วยความกลัว พี่เขยคุณเก่งมาก คุณไม่รู้เหรอว่ามิยาโมโตะไดโซคือใคร เออฉันไม่รู้เลยมันทรงพลังมากเหรอ เจียงเฟิงกูถาม กองลิ่งชานมองไปที่เจียงเฟิงด้วยความไม่เชื่อ พี่เขย คุณมาจากนอกโลกหรือไม่ มิยาโมโตะดาซางคือใคร มิยาโมโตะดาซางเป็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มในโลกศิลปะการต่อสู้ของโดงี้อิงรุ่นของนักดาบและการดำรงอยู่สูงสุดในโดงี้อิงเป็นที่รู้จักในฐานะปรมาจารย์ดาบระดับโลก โอ้ โดงี้อิง Sword Master เจียงเฟิงเริ่มสนใจ วาตานาเบะอิจิโร่ยิ้มถูกต้องครูมิยาโมโตะไดโซะพาฉันไปที่ประเทศจีนเป็นการส่วนตัว ก่อนที่ครูของฉันจะบอกว่าแผ่นดินจีนเต็มไปด้วยปรมาจารย์อย่างเมคา พยัคฆ์หมอกมังกรซ่อนตอนแรกฉันไม่เชื่อแต่ตอนนี้ฉันได้เห็นมันแล้ว ถึงกระนั้นอะไรกันอาจารย์ของข้าจะไปกับเจ้าเป็นการส่วนตัวและข้าจะถือว่าเจ้าไร้ค่า โดยเฉพาะเจ้าหมูโง่ที่นอกจากจะดูถูกข้าแล้วยังดูถูกตงอิง บูชิโดด้วยเมื่ออาจารย์ข้ามาถึงฉันจะเป็นคนแรกที่ฆ่าคุณทำลาย สายตาของเขาจับจ้องไปที่ Jiang Feng ราวกับว่า Jiang Feng กำลังจะกลายเป็นวิญญาณของดาบของครูของเขา ดาบตงอิงมิยาโมโตะไดโซะ จริงเหรอดงยี่อิงจุกเกอร์น็อตดีมากให้เขามาเชื่อหรือไม่ว่าฉันจะทำให้เขาคุกเข่าและก้มหัวในความคิดเดียว Jiang Feng เต็มไปด้วยการต่อสู้ ตอนนี้ความคิดของหลงเหมินยังมีน้อย Jiang Feng ต้องการที่จะดูว่าตงอิงผู้นำระดับสูงคู่ควรกับชื่อผู้นำของเขาหรือไม่ทำให้ทำให้ดงยี่อิงซอสมาสเตอร์คุกเข่าลงและก้มศีรษะ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาสีหน้าของเกือบทุกคนก็แข็งทื่อพวกเขามองไปที่ Jiang Feng ราวกับว่าพวกเขากำลังดูสัตว์ประหลาด บ้าไปแล้วอาจารย์เจียงไม่คิดว่าโดงี้อิงซอสมาสเตอร์มิยาโมโตะไดโซจะเหมือนกับวาตานาเบะอิจิโร่ใช่ไหม มีการกระทำมากมายเกี่ยวกับโดงี้อิงซอสแมนมิยาโมโตะไดโซซึ่งไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นจูเกอร์น็อตมิยาโมโตะไดโซไม่ได้ยิงมาเกือบสิบปีแล้ว แต่ฉันได้ยินมาว่าฝีมือดาบของมิยาโมโตะ ดาโซนั้นลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆและการยิงของเขาก็น่ากลัวยิ่งขึ้นครึ่งปีแล้วที่ยอดนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาเตะยิง ในเวลาไม่ถึงนาทีร่างของปรมาจารย์อันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ถูกหามออกจากคฤหาสน์ของมิยาโมโตะ ดาซัง แม้แต่ปรมาจารย์อันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังถูกตัดหัวโดยโดงี้อิงซอสมาสเตอร์ในเวลาไม่ถึงนาทีลองนึกดูสิว่าฝีมือดาบของมิยาโมโตะไดโซนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนในปัจจุบัน คำว่าปรมาจารย์ด้านดาบระดับโลกไม่ใช่ของปลอมแต่มีพลังอย่างแท้จริง ให้อาจารย์ของฉันคุกเข่าลงและยังคงก้มลงกราบคุณ คุณยังหลับไหลจากความฝันอยู่หรือเปล่าวาตานาเบะอิจิโร่มองไปที่ Jiang Feng และดุเขาอย่างไร้ความปราณี ถูกต้องให้จูเกอร์น็อตผู้อาวุโส เก้าสิบเก้า เอ็กซ์ เอส ดับเบิลยู ดอท อินโฟ ก้มหัวเหมือนคุณฉันคิดว่าคุณกำลังพูดไร้สาระถูกต้องถ้าคุณคุกเข่าลงและสำนึกผิดในสิ่งที่คุณทำลงไปอาจจะรอเราฉันยังทำได้ทิ้งศพไว้ทั้งร่าง ปรมาจารย์เจียงดีเจียงยิ้มอย่างเย็นชาทีสทีส Jiang Feng ดงยี่อิงซอสมาสเตอร์อยู่ที่นี่คุณเย็นชามากและคุณกล้าสร้างปัญหาให้ฉันคุณไม่รู้จริงๆว่าต้องทำอย่างไร